เป็นเรื่องที่ฮอตฮิตมากที่สุดในตอนนี้เลยค่ะกับซีรีส์อย่ากลับบ้าน ที่สร้างปรากฏการณ์บอกเล่าปากต่อปากว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ไทยที่ควรค่าแก่การรับชม ผู้ชมต่างพากันคาดเดา และตีความสัญลักษณ์ที่แฝงอยู่ในเรื่อง อีกทั้งนะคะยังเป็นซีรีส์ที่โกงเส้นเวลาได้แบบสุดๆ พนักงาน ที วี เอ สาขาไทยต้องเข้าแล้วนะคะ จริงๆเชื่อว่าหลังดูจบเนี่ยก็ยังมีคำถามหรือว่าสิ่งที่ยังไม่รู้อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ ด้วยความที่ตัวหนังเนี่ยเน้นเชิงตีความเองมากกว่าการจบแบบเฉลยทุกข้อสงสัย วันนี้นะคะเลยนำห้าข้อที่หลายๆคนยังไม่รู้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มาบอกต่อกันค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ลูปเดียวคือลูปของวาลีกับมิน แต่ยังมีลูปอื่นๆอีก เช่น ลูปการ move on ไม่ได้ของพนิดา หลังจากต้องสูญเสียสามีและลูกสาวอันเป็นที่รัก เธอยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น จนต้องสร้างเครื่องย้อนเวลา เพื่อหาทางพาลูกสาวกลับมา และหลังจากเธอได้ลูกสาวคนใหม่กลับมา เธอกลับฆ่าลูกสาวของตัวเองอีกครั้ง เป็นลูปต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ ลูปการตัดใจไม่ได้ของสารวัตรฟ้าและเต้ ฟ้าติดอยู่ในลูปของผู้กำกับ ผู้เป็นพ่อของเด็กในท้องเธอ ที่หลอกว่าจะดูแลทั้งเธอและลูก ทำให้ฟ้าออกจากคำพูดหลอกลวงนี้ไม่ได้ จนตอนสุดท้ายที่เธอฉุนขาด และออกมาได้เพราะเห็นชีวิตของวารีที่น่าสงสาร ส่วนเต้เองก็วนกับการแอบรักสารวัตรฟ้า คอยตามเธอแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ จนฟ้าบอกว่าอย่าวิ่งตามเราเลย เป็นการสิ้นสุดลูปแอบรักของเต้ สุดท้ายคือลูปการเมืองไทย การใส่ตรงนี้มาเป็นอะไรที่โคตรฉลาดเลยค่ะ ต้องขอคารวะผู้กำกับด้วย การที่ตัวละครต้องผ่านเหตุการณ์รัฐประหารซ้ำๆ ผ่านเส้นเรื่องนั้นก็คงจะเป็นคำตอบแล้วค่ะ ว่าเมืองไทยนั้นก็มีลักษณะการปกครองที่เป็นลูปเดิมๆ ไม่จบไม่สิ้น ยกตัวอย่างในซีรีส์เช่น บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างคือปี สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย แถมในเรื่องยังมีการย้อนเวลาไปในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬในวิทยุ และช่วงที่วาลีเจอกับสามีก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับช่วงที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ทำรัฐประหารพอดีค่ะ สอง สิบสี่ มีนาคมมีความหมายมากกว่าที่คิด จำได้ไหมคะที่พนิดาพูดคำนี้ซ้ำๆ สิบสี่ มีนาคมนั่นก็คือวันที่เป็นวันคณิตศาสตร์โลกค่ะ ที่เหล่านักคณิตศาสตร์ได้กำหนดให้เป็นวันที่รำลึกถึงสัญลักษณ์พาย และค่าพายก็มีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ซึ่งก็ตีความหมายเป็น สิบสี่ มีนาคมได้อีกด้วย และ สามจุดหนึ่งสี่ คือเวลาเกิดของมิน เวลาตายของวาลี และถ้าหากจำตัวเลข สามจุดหนึ่งสี่ ได้ เลขนี้คือเลขบนนาฬิกา เวลาตีสามสิบสี่นาที ซึ่งตรงกับเวลาที่น้องมิน ลูกสาวของวาลีได้หายตัวไปนั่นเอง เช่นเดียวกับบ้านจารึกอนันต์ ที่แปลว่าบันทึกไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ สาม ทำไมยุทธชัยถึงบอกว่ามินไม่ใช่ลูกตัวเอง นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะ ว่าทำไมยุทธชัยถึงทุบตีวาลี เพราะมินนั้นไม่ได้เกิดจากความสัมพันธ์ของยุทธชัยกับวาลี แต่วาลีคลอดมินออกมาเองเพื่อเติมลูปช่วงเวลาให้เต็ม เพราะมินนั้นเป็นบั๊ก time paradox จริงๆ ถ้าเราคิดแบบนี้ล่ะคะ จำไอ้ก้อนดำๆกลมๆที่พนิดาเห็นได้ใช่ไหมคะ ไอ้ก้อนนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งตามหลักฟิสิกส์อนุภาคนั้น ร่างเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้ต้องถูกยึดเหนี่ยวกับแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมินหรือวาลีนั้นค่ะ อาจจะเกิดโดยก้อนสีดำนั้นก็ได้ เพราะไม่มีการกล่าวถึงพ่อแม่ที่แท้จริงของมิน เหมือนอยู่ๆเธอก็เกิดขึ้นมาเลย นั่นอาจจะทำให้ตอบข้อสงสัยว่าวาลีคลอดตัวเองออกมาได้อย่างไร เพราะเธอก็ไม่กำเนิดแบบธรรมชาติ ทำให้มินก็ไม่จำเป็นต้องกำเนิดแบบธรรมชาติเหมือนกัน แต่อาจจะเกิดจากการแบ่งเซลล์ก็ได้ค่ะ สี่ วิธีแก้ลูป ถ้าถามว่ามีวิธีไหนแก้ลูปได้อีกไหมนอกจากการไม่กลับบ้าน จริงๆมีอีกหลายวิธีค่ะ เช่นการไม่เกิดรัฐประหาร ถ้าไม่เกิดรัฐประหาร วาลีจะไม่พบยุทธชัย และไม่ต้องหลบหนีมาบ้านตัวเอง หรือในตอนที่พนิดานั้นจะกระโดดลงแม่น้ำ แต่เจอกลุ่มควันสีดำก่อนนั้น ถ้าพนิดาไม่ได้โยนไปแค่รองเท้าตัวเอง แต่กระโดดลงไปอาจจะได้กลับไปในอดีตก่อนลูกตาย พนิดาอาจจะช่วยวาลีลูกแท้ๆได้ แต่ก็อาจจะต้องตีกับพนิดาตัวจริงก่อนค่ะในช่วงเวลานั้น เพราะกลไกของเครื่องย้อนเวลาก็คือ สามารถนำสิ่งจากอนาคตมาที่อดีตได้ ห้า ทำไมผีวาลีถึงตัวสูง ในตอนต้นเรื่องที่วาลีอ่านนิทาน Alice in Wonderland ให้มินฟัง ซึ่งนิทานตอนนั้นเล่าถึงตอนที่อลิซตัวยืดออก สื่อถึงคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผิดปกติ จากนิทานที่เล่านะคะ ก็ไปเชื่อมโยงกับอาการของมิน มินมีอาการ Alice in Wonderland Syndrome เกิดจากผลพวงของการย้อนเวลา อาการดังกล่าวเป็นโรคทางระบบประสาทที่มีอยู่จริงแต่หาได้ยากค่ะ โดยลักษณะอาการเกิดจากการบิดเบือนของการรับรู้ทางสายตา มองของเล็กเป็นของใหญ่ เห็นสิ่งไม่มีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิต เลยเป็นที่มาว่าทำไมวารีจึงตัวสูง และข้อสุดท้ายที่แถมให้ค่ะ รู้ไหมคะว่าบ้านจารึกอนันต์ไม่มีอยู่จริง เพราะเป็นการจำลองขึ้นทั้งหมดโดยทีมพันทางอาร์ตเวิร์ค ตั้งแต่โรงเครื่องปั่น รั้ว ประตู ยันกระเบื้องก็ paint กันเองทุกแผ่นเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นงานคนไทยที่สุดจริงๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูต้องรีบไปหาชมกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นงานซีรีส์คนไทยที่ไม่ผิดหวังแน่นอน และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Naksuepsao กันไว้ด้วยนะ